iPhone 14 Series เปิดตัวแล้วมาพร้อมจอดีไซน์ใหม่ใหญ่สุด 6.7 นิ้ว กล้องคมชัด 48 ล้านพิกเซล และชิปตัวแรง A16 Bionic เปิดราคาเริ่มต้น 32,900 บาท สั่งล่วงหน้าในไทยวันที่ 9 กันยายนนี้
My darling, I love you, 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 I love you.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ iPhone 14 Series iPhone รุ่นประจำปี 2022 ที่ได้เผยโฉมออกมาให้เห็นอย่างเป็นทางการครั้งแรก พร้อมกับประกาศกำหนดการขาย รวมถึงราคาวางจำหน่ายในประเทศไทยให้ทราบพร้อมกันด้วย โดย iPhone 14 Series จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น ไปติดตามกันได้เลยครับ iPhone 14 มีกี่รุ่น iPhone 14 เปิดตัวออกมาทั้งหมด 4 รุ่นได้แก่ iPhone 14 iPhone 14 Plus iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max โดยในปีนี้จะไม่มีรุ่นจอเล็กอย่างมินิอีกต่อไป iPhone 14 iPhone 14 Plus มีอะไรบ้าง iPhone 14 และ iPhone 14 Plus เป็น 2 iPhone รุ่นเริ่มต้นในปี 2022 ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ Apple นำชื่อ Plus มาใช้งานอีกครั้ง โดยใน iPhone 14 จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาด 6.1 นิ้ว ส่วนทางด้าน iPhone 14 Plus มาพร้อมกับหน้าจอดีไซน์ใหญ่ขนาด 6.7 นิ้ว ทั้ง 2 รุ่นใช้ดีไซน์จอรอยบากคล้ายกับ iPhone 13 โดยหน้าจอทั้งคู่จะครอบทับด้วย Ceramic Shield เพื่อเสริมความแข็งแกร่ง ด้านประสิทธิภาพการทำงานทั้ง 2 รุ่น มาพร้อมกับชิปเซ็ตประมวลผล Apple A15 Bionic โดยมาพร้อมกับ GPU แบบ 5 core และ CPU แบบ 6 core รวมถึง Neural Engine ที่จะเข้ามาช่วยประมวลผลเกี่ยวกับงานด้านปัญญาประดิษฐ์โดยเฉพาะ ด้านการถ่ายภาพมาพร้อมกับระบบกล้องคู่หลัง แบ่งออกเป็นกล้องตัวหลักความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รูรับแสง f1.9 ที่มีระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ Sensor Shift และกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ส่วนทางด้านกล้องหน้าเซลฟี่มาพร้อมกับกล้อง True Depth Camera ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รูรับแสงกว้าง f1.9 ที่มีระบบโฟกัสภาพอัตโนมัติ หรือ Auto Focus ช่วยให้จับภาพเซลฟี่ได้อย่างแม่นยำ ด้านการถ่ายวิดีโอก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะ iPhone 14 และ iPhone 14 Plus มาพร้อมกับ Action Mode หรือระบบป้องกันภาพสั่นไหวขณะถ่ายวิดีโอ ที่ใช้ความสามารถของฮาร์ดแวร์เพื่อช่วยให้ภาพวิดีโอมีความนิ่ง แม้จะเคลื่อนไหว ให้อารมณ์คล้ายกับภาพที่ถ่ายจากกล้อง Action Camera ส่วนทางด้านการเชื่อมต่อ iPhone 14 และ iPhone 14 Plus ยังคงรองรับ 5G รวมถึงการเชื่อมต่อซิมการ์ดแบบ eSIM ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถเก็บซิมในเครื่องได้หลายซิม เปลี่ยนถ่ายข้อมูลจากซิมการ์ดไปยังเครื่องใหม่ได้ง่าย และที่น่าสนใจก็คือ รุ่นที่วางขายในสหรัฐอเมริกา จะไม่มีช่องใส่ซิมอีกต่อไป ซึ่งน่าจะเป็นการบ่งบอกถึงยุคใหม่แห่งการเชื่อมต่อนั่นเอง อีกหนึ่งความน่าสนใจของ iPhone 14 และ iPhone 14 Plus คือ Crash Detection ระบบช่วยตรวจจับและส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ หากผู้ใช้เกิดการชนกระแทกอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่เหมือนกับที่อยู่ใน Apple Watch และอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือ iPhone 14 และ iPhone 14 Plus ยังสามารถส่งข้อความขอความช่วยเหลือ SOS ผ่านดาวเทียมได้อีกด้วย โดย Apple ได้มีการติดตั้งเสารับสัญญาณ รวมถึงพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อช่วยให้ผู้ใช้สามารถหาดาวเทียม เพื่อส่งข้อความขอความช่วยเหลือได้ง่ายดายโดยฟีเจอร์นี้จะเปิดให้ใช้งานในสหรัฐอเมริกาก่อนเป็นที่แรก สรุปสเปคในเบื้องต้น iPhone 14 และ iPhone 14 Plus หน้าจอแสดงผล Super Retina XDR ขนาด 6.1 นิ้ว ในรุ่น iPhone 14 และ 6.7 นิ้ว ในรุ่น iPhone 14 Plus ชิปประมวลผล A15 Bionic ความจุ 128 GB 256 GB 512 GB กล้องหน้า TrueDepth ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.9 กล้องคู่หลังแบ่งออกเป็น กล้องตัวหลักความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รูรับแสงกว้าง f 1.5 พร้อมระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบเซ็นเซอร์ชิพ OIS กล้อง ultrawide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ระบบปลดล็อกด้วยใบหน้า รองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย 5G ระบบปฏิบัติการ iOS 6 บอดี้กันน้ำระดับ IP68 ระบบตรวจจับการชน Crash Detection iPhone 14 และ iPhone 14 Plus มีสีอะไรบ้าง iPhone 14 และ iPhone 14 Plus มีให้เลือกทั้งหมด 5 เฉดสีประกอบด้วย สีฟ้า สีใหม่ สีม่วง สีใหม่ สี Midnight สี Starlight และสีแดง Product Red ราคา iPhone 14 และ iPhone 14 Plus จะเปิดให้สั่งจองล่วงหน้าในประเทศไทยวันที่ 9 กันยายน 2022 ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป โดย iPhone 14 จะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 16 กันยายน 2022 ส่วน iPhone 14 Plus จะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 7 ตุลาคม 2022 ซึ่งเรียกได้ว่าไทยเป็นประเทศกลุ่มแรกที่ Apple เลือกวางจำหน่าย iPhone 14 Series อย่างเป็นทางการ โดยราคาวางจำหน่ายในไทยของ iPhone 14 และ iPhone 14 Plus มีรายละเอียดดังนี้ iPhone 14 ความจุ 128 GB ราคา 32,900 บาท iPhone 14 ความจุ 256 GB ราคา 36,900 บาท iPhone 14 ความจุ 512 GB ราคา 45,900 บาท iPhone 14 Plus ความจุ 128 GB ราคา 37,900 บาท iPhone 14 Plus ความจุ 256 GB ราคา 41,900 บาท iPhone 14 Plus ความจุ 512 GB ราคา 50,900 บาท iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max มีอะไรใหม่ iPhone 14 Pro มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ โดยครั้งนี้มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลที่มีการเจาะรูบริเวณกึ่งกลางหน้าจอด้านบน ซึ่งบริเวณที่เจาะรูบน iPhone 14 Pro จะถูกเรียกว่า Dynamic Island เพราะรอยบากจะทำงานร่วมกับหน้าจอแสดงผลด้านบนได้อย่างไร้รอยต่อในการแสดงการแจ้งเตือนต่างๆ ทำให้ตัวรอยบากดูกลมกลืนไปกับหน้าจอแสดงผล ด้านการแสดงผลมาพร้อมกับขนาด 6.1 นิ้วในรุ่น iPhone 14 Pro และ 6.7 นิ้วใน iPhone 14 Pro Max โดยมาพร้อมกับจุดเด่นด้านความสว่างสูงสุดถึง 2,000 nit การแสดงผลแบบ HDR มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่อย่าง Always On Display ที่จะช่วยให้สมาร์ทโฟนแสดงผลได้ตลอดเวลาแม้ว่าจะล็อกหน้าจอไปแล้ว โดย Apple ใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยีหน้าจอ LTPO ที่สามารถปรับค่า refresh rate ให้ใช้พลังงานในระดับต่ำ ด้านประสิทธิภาพการทำงาน iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max มาพร้อมชิปประมวลผลตัวใหม่ Apple A16 ที่ผลิตด้วยสถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตร ซึ่ง Apple เคลมว่าเป็นชิปที่แรงที่สุดในวงการมือถือณตอนนี้ โดยตัวชิปเซ็ตมาพร้อม CPU แบบ 6 core พร้อม GPU แบบ 5 core และยังมี Display Engine ที่จะเข้ามาช่วยจัดการเกี่ยวกับการแสดงผลโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการความสว่างไปจนถึงการปรับค่า refresh rate ให้เหมาะสม ในส่วนของการถ่ายภาพ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max มีการอัปเกรดครั้งใหญ่ด้วยระบบกล้องหลัง 3 ตัว ประกอบด้วยกล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รูรับแสงกว้าง f 1.78 พร้อมระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ Sensor Shift OIS ใช้เซ็นเซอร์รับภาพแบบ Quad Pixel Sensor ที่มีความสามารถด้านการรวมพิกเซลเล็กให้เป็นพิกเซลใหญ่ เพื่อช่วยให้รับแสงได้ดีขึ้นทำให้ถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีขึ้นตามไปด้วย กล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล จะทำงานร่วมกับ telephoto ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล และกล้อง ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ที่ได้รับการปรับปรุงด้านการถ่ายภาพในที่แสงน้อย นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบแฟลชใหม่ที่ช่วยปล่อยแสงออกมาได้สว่างมากยิ่งขึ้น และมาพร้อมกับ Apple Pro RAW ที่ช่วยให้ถ่ายภาพเป็นไฟล์ RAW ในแบบฉบับของ Apple ทำให้ผู้ใช้นำไปปรับแต่งในโปรแกรมอื่นได้อย่างอิสระ แต่ที่น่าสนใจก็คือ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max สามารถถ่ายไฟล์ Pro RAW ที่มีความละเอียดสูง 48 ล้านพิกเซลได้ด้วย ทำให้เก็บรายละเอียดต่างๆ ได้ดีกว่าที่เคย ด้านการถ่ายวิดีโอ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max มาพร้อมกับ Action Mode สำหรับช่วยป้องกันภาพสั่นไหว รวมถึง Cinematic Mode ที่ช่วยให้สามารถถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอ และสลับโฟกัสได้อย่างอิสระ อีกทั้งยังสามารถถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด 4K บน frame rate ระดับ 24 fps ทำให้งานวิดีโอให้อารมณ์เหมือนกับหนังมากยิ่งขึ้น ส่วนฟีเจอร์ใหม่อื่นๆ ยังให้มาเหมือนรุ่นปกติ ไม่ว่าจะเป็น SOS Satellite สำหรับส่งข้อความขอความช่วยเหลือผ่านระบบดาวเทียม ไปจนถึง Crash Detection ระบบตรวจจับการชน หรือการกระแทกอย่างรุนแรง และจะมีการส่งข้อความขอความช่วยเหลือไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้อง สรุปสเปคในเบื้องต้นของ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max หน้าจอแสดงผล Super Retina XDR ขนาด 6.1 นิ้ว ในรุ่น iPhone 14 Pro และ 6.7 นิ้วในรุ่น iPhone 14 Pro Max จอบากแบบ Dynamic Island รองรับ Always On Display สำหรับแสดงภาพพื้นหลัง และการแจ้งเตือนขณะที่ล็อกหน้าจอแสดงผล เทคโนโลยี ProMotion ปรับค่า Refresh Rate ได้สูงสุดระดับ 120 Hz ชิปประมวลผล A16 Bionic ความจุ 128 GB 256 GB 512 GB 1 TB กล้องหน้า TrueDepth ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.9 กล้องหลัง 3 ตัวแบ่งออกเป็น กล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล รูรับแสงกว้าง f 1.78 พร้อมระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ Sensor Shift OIS กล้อง ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 กล้อง telephoto ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รูรับแสงกว้าง f 2.8 พร้อมระบบป้องกันภาพสั่นไหว OIS ระบบปลดล็อกด้วยใบหน้า รองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย 5G บอดี้กันน้ำระดับ IP68 ระบบปฏิบัติการ iOS 6 ระบบตรวจจับการชน Crash Detection iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max มีสีอะไรบ้าง iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max มีให้เลือกทั้งหมด 4 เฉดสี ประกอบด้วย สีม่วงเข้ม สีใหม่ สีทอง สีเงิน และสีดำ Space Black ราคา iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max เริ่มเปิดให้จองล่วงหน้าในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน 2022 ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป และจะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในบ้านเราตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน 2022 ซึ่งการที่ Apple เปิดให้สั่งจองล่วงหน้าในบ้านเราหลังเปิดตัวทันที เนื่องจากไทยเป็นประเทศในกลุ่ม tier 1กลุ่มประเทศแรกที่มีการวางจำหน่ายนั่นเอง ส่วนราคา iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ในไทยมีรายละเอียดดังนี้ iPhone 14 Pro ความจุ 128 GB ราคา 41,900 บาท iPhone 14 Pro ความจุ 256 GB ราคา 45,900 บาท iPhone 14 Pro ความจุ 512 GB ราคา 54,900 บาท iPhone 14 Pro ความจุ 1 TB ราคา 63,900 บาท iPhone 14 Pro Max ความจุ 128 GB ราคา 44,900 บาท iPhone 14 Pro Max ความจุ 256 GB ราคา 48,900 บาท iPhone 14 Pro Max ความจุ 512 GB ราคา 57,900 บาท iPhone 14 Pro Max ความจุ 1 TB ราคา 66,900 บาท และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ